คนด้วยครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ มาครับวันนี้ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมเป็นQuest The Sign นะครับผม EP 1 นะ ก็จะมาทำในส่วน part 1กันนะครับผมนะแต่ part 1เนี่ยมันจะเป็น part ที่ยาวนะครับผมนะผมก็จะแบ่ง เป็นแบบว่าเป็น ยังไงอะเป็นคลิปไปนะครับใน part 1นะก็ไล่ดูตาม EP เอาละกันนะครับผมนะในตัวคลิปวิดีโอนะว่า แบบมันไล่เรียงกันยังไงดูที่ปกเลยนะเป็น EP ไปนะครับผมโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ยังอยู่ใน part 1นะ ก็เตรียมของก่อนเลยนะอย่างแรกเลยของที่ควรจะเตรียมนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เลยนะอย่างแรกเลยนะครับผมตามภาพเลยนะก็จะเป็นฟับ100อันนะ poison ปอ50อันนะแล้วก็ไอหางแมงปอ scorpion tail นะ30อันไอ bandage 20อันนะแล้วก็เป็นLittle Evil Horn 15อันแล้วก็เป็นขวดเปล่าๆเลยซื้อได้จากไอที่เปลี่ยนอาชีพ mage ในกิฟเฟนนะบน ซ้ายนะครับผม10ขวด แล้วก็เป็น ใบชุบ2ใบแล้วก็เป็น Green Herb 10อันนะครับผมนะโอเคมาดูในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็น รังผึ้ง10อันนะแล้วก็ไอ โหลผึ้งเนี่ย20อันไอ honey เนี่ยแล้วก็เป็นตีนหมี ตีนหมี30อันก็ไอใบเนี่ยมัน drop จากไอ Clock Tower Manager อ่ะหรือไม่ก็ drop จากไอ สีนวลอ่ะ เนี่ยมัน drop แล้วก็ drop จากโลเกอร์ด้วยนะแต่ว่าหาง่ายน่าจะเป็นพวก ไอ้นั้นมากกว่า Clock Tower Manager น่าจะ drop ง่ายสุดแล้วก็เป็นใบมิ้นใบมิ้นนี่ drop จากกระปะนะแต่โอกาส drop โอ้โหน้อยมากนะครับผมนะก็ลองไปหาดูหรือไม่ก็หาซื้อเอาง่ายกว่านะก็มีขวดเปล่าด้วยนะครับผมแล้วก็ มินิ ไออะไรเนี่ย มันเป็นแท่นตีไอ้มันที่ตี ที่ทำของที่ครับของ5อันนะซื้อได้จากไอ้ blacksmith guild ก็ตรงที่เปลี่ยนอาชีพ blacksmith ตรงนั้นเลยนะครับผมใน ขวาล่างของกิฟเฟนนะ อันนี้เหมือนกันนะไอ Oricon Hammer เนี่ยเหมือนกัน2อันนะครับแล้วก็เป็น ไอ Golden Anvil อะไรเนี่ยมันเป็นแท่นทองก็ซื้อได้ 300,000 นะครับผมที่นั่นเลยเหมือนกันสามอย่างเนี่ยนะ แล้วก็เป็นหน้ากากนะครับผมนะ Mr. Smile ก็ Warm out ไอ้ warm out page อะไรสักอย่างเนี่ย10 อันนะแล้วก็เป็นแว่นอันนี้ซื้อได้จาก ออเปต้าเลยนะครับผมนะวาร์ปเสร็จก็ลงข้างล่างซื้อได้เลยแล้วก็เป็นรีซิน4 อันนะหาได้จากไม้แดงก็เป็น stone heart นะ drop จาก golem 12 อันแล้วก็เป็นไอ coral เนี่ย coral leaf อะไรเนี่ย375 อันค่อนข้างจะนานหน่อย drop จากตัว Hydra แดงนะไอ Phenomena แล้วก็มีของนอกเหนือจากนั้นไม่ได้ตามภาพนะก็จะเป็นตุ๊กตานะครับผมนะตุ๊กตา ใช้อย่างละ1อันก็คือว่าเอามาสัก 4-5 ตัวก็ได้นะแต่ห้ามซ้ำตัวกันนะเพราะว่า ไอ้พวกบาโฟโอซิลิสเนี่ยจะมีแต้มที่เยอะอยู่แล้วนะครับผมนะตุ๊กตาก็พยายามมีแบบไหนก็เอามาหลายๆอัน พยายามพกมาหลายๆอันก็ drop ได้จาก ไอ้ gift box แล้วก็เป็นดาบเลเวล4ผมเลือกเป็นมุรามาสะแค่ใส่ไว้ในกระเป๋านะมันไม่ต้องใส่ก็ได้นะใส่ไม่ใส่ก็ได้ไม่เกี่ยวกันนะแค่มีติดตัวไว้ละกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับของคร่าวๆเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับผมอย่างแรกนะ มาเมืองพอนเทล่า มาเมืองพอนเทล่านะครับแล้วก็ให้ไปคุยกับป้ายนะครับผมป้ายตามผมเลยนะข้างบนนี่ป้ายนี้มันเขียนว่าเนี่ยซ้ายเห็นไหม แล้วกดไปคุยหลายๆรอบก็ได้สัก2 รอบ พอคุยเสร็จให้เราไปหาตัวเม็ด ตัวไอ้นี่ของเราเลยอะ ตัวไฮไลท์เราเลย จะทำคลิปนี้ได้ต้องไปดู EP 0 ก่อนนะครับต้องผ่าน2 quest นั้นก่อนนะเปียโนคีกับอามาร่าเลงเกตนะ มาคุยกับตัวนี้เลยนะครับผมก็กดไปเลยอันแรก ลองกดอีกรอบนึงนี่มันจะมีแดงๆขึ้นเห็นไหม เอเลนให้เราไปหาเอเลนนะแล้วเขาก็จะ แปลงร่างเป็นไททันไม่ใช่ โอเคพอคุยเสร็จแล้วนะครับผมก็ ให้ warp ไป ที่ไม่ต้อง warp มันมาแล้วผมบีวิงกลับมาแล้ว ให้เราเนี่ยมาที่ นี่เลยนะขวามอมันจะเป็นรูปหัวกะโหลกถ้าเราหมุนจอเห็นอย่างนี้เห็นไหมแต่ของที่เราพกไว้เนี่ยแนะนำเลยนะครับผมนะเอาทุกสิ่งอย่างเนี่ยเข้าไปไว้ในคลังให้หมดก่อนนะ เอาไว้ในคลังให้หมดก่อน เดี๋ยวมันจะ โดนกิน มันจะโดนกินนะของอะไรที่เราซื้อไว้เนี่ยมันชอบโดนกินแล้วเราก็ไปคุยนะอย่าลืมนะพกของไว้มันกินของละหมดเลยนะให้มาคุยกับตัวล่างสุดนะครับผมนะไอตัวโลกเนี่ยกดที่ชื่อเรา แล้วเขาจะให้เราเนี่ยไปหาของนี่100 อันฟับที่เราเตรียมไว้แล้วก็ออกจาก warp ขั้นตอนนี้จะเข้าออก warp บ่อยหน่อย แล้วเราก็มาคุยกับ NPC ถ้า NPC อยู่ใกล้นะถ้าไม่อยู่ใกล้ก็อาจจะช้านิดนึง ก็ นี่เราก็มาเอา ของที่เราแบบฟาร์มมาแล้วนะเตรียมมาแล้ว ก็มาคุย พอคุยเสร็จเนี่ยเขาจะให้เราไปหานี่มา50อัน Poison Spore 50เมื่อกี้เราส่งไอ้ปั๊บอะไรไปแล้วนะ แล้วก็มาดู เนี่ย Poison Spore 50มีเป็นร้อยเลย ทำบ่อยทำบ่อยทำจนชิน โอเคต่อไปให้หา spore scorpion tail นะเป็นหางแมงป่อง ก็เราเตรียมไว้หมดแล้วเราก็แค่ดึง ถ้าเราเอาของไว้ในตัวเนี่ยมันดึงมันกินของเราไปหมดเลยนะ พอส่งมันให้เราไปหา ผ้าพันแผล20แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆจริงๆแล้วมันก็จะให้หาเรื่อยๆแหละแต่ให้เราเตรียมไว้หมดแล้ว เราเตรียมไว้หมดแล้วเราก็เดิน quest แบบสบายๆเลย ไปให้เราหา Evil เราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะ เป็นไอ ที่ drop จากเอลิวิชิ นี่โอเค Little Evil Horn 15 15โทษทีลืม15ปึ๊บโคเลียมไอโคเลียว ไอหางเฮด้านะ ที่เราเตรียมไว้เยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตอนที่ใช้เยอะนะแต่ตอนนี้ใช้แค่10อันแล้วก็ดึงมา10อันให้มันเหลือ365ไอ้365เนี่ยเดี๋ยวไอ้ part ที่จะขึ้นไปหา Valkyrie แต่มันต้องใช้นะ พอเราส่งครบเสร็จแล้วนะให้เรามาดูตัวนี้เลยข้างบนหัวมันนะ กดไปและเดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้เราตอบคำถาม สักครู่ เนี่ยแหละมันจะขึ้นคำถามมาเลยนะเดี๋ยวสักครู่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็ลืมคำตอบนะ อุ้ย โอเคครับผมนะก็ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ดูแป๊บ <laughs> ดูตามผมก็ได้นะครับผมนะโอเคก็อย่างแรกในกฎที่4นะมันจะเป็นสำรวจเกาะโอเค อันที่2เนี่ยก็จะเป็นมองหาทางออกนะครับผมนะก็จะเป็นอันที่4เหมือนเดิมนะครับผมนะ4 4แล้วก็ อันที่3เนี่ย ใช้อันที่3ก็อันที่3นะ1 2นี่ตอบอันที่4นะ4 4แล้วก็3นะครับผม ประมาณที่4เนี่ยก็ อันแรกเลยนะครับผมนะอันแรกเลยอันที่5เนี่ยก็จะเป็น อันสุดท้ายเหมือนกัน ผ่านไหมน่าจะผ่านแหละ โอเคพอคุยกับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมนะตอบคำถามเสร็จแล้วเนี่ยให้มา คุยกับตัวนี้เพื่อรับนี่เห็นไหม ไอ้ come of shopping อะไรเนี่ย1ชิ้นนะครับผมนะโอเคพอผ่านขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยวาร์ปไปที่พายอนได้เลยนะ ไป พายอน โอเคครับผม เดินขึ้นไปนะผ่านหน้าห้องตีบวก ครับ ก็เข้าไปเลยทางนี้ เข้าไปห้องในสุดเลยนะก็จะเจอ คนแก่ๆนะครับผมคนแก่ๆนะ ให้เราเนี่ยกดไปที่อันแรกก่อน นะครับผมนะ กดไปที่อันแรก ปึ๊บ แล้วกดอันแรกนะครับปึ๊บ อันนี้แหละก็ให้เราเนี่ย ตอบอันที่สอง หรือเปล่า ตอบอันแรก โอเคกดอันแรกนะครับผมนะแล้วก็ อันแรก แล้วก็กดอันที่สองนะครับผมนะแล้วก็ กดอันที่ อันที่สองเหมือนเดิม แล้วก็กด อันแรก แล้วกดอันแรก ปึ๊บโอเค ก็ เท่านี้นะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้ สิ่งนี้มา2อันซึ่งเราต้องหาเก็บให้ครบ7อันนะครับผมนะถึงจะจบ part แรก โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็เป็น part 1เป็น EP 1ของ part 1นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ย EP 2เนี่ยก็จะยังอยู่ part 1อยู่แต่ก็ต้อง EP 2เนี่ยต้องทำหลังจาก 5 โมงเย็นนะครับผมนะไม่เกิน 3 ทุ่มนะเพราะ NPC เปิดให้คุยตอน 5 โมงเย็นนะครับผมนะใครที่จะทำ EP 2ก็ดูเวลาด้วยนะครับผมนะมาทำตอน 5 โมงเย็นละกันนะครับผมนะโอเคก็ คลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป EP 2นะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ
Love who you really.